ลงข่ายดักปลา น้ำลึกอยู่เด้เนี่ย <laughs> ส่ำคอพุ้น เราบ่ลึก ดึงเดียวเลย ลึกเติบเด้นี่ จะว่าบ่ลึก โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยครับ โอ้โห โดด เกือบชน เกือบชนนะ ตกใจหมด ว่าอะไร เข้าไปยังไงเนี่ย นี่ หาหลักก่อน เปียก เปียกแมท มันจะทิ้งปลาแล้ว <laughs> ฮะ นี่ลัก ถือแล้วนั่นถือยังไงอยู่ เสร็จเรียบร้อยทารุ่นถือแล้วครับคุณ ชโนน้ำตรุง โอ้ จดก่อน เห็น ครับนี่กระโดดโชว์เมื่อกี้เนี่ย เอาละครับพี่น้องเลยโอ้ เอา เสียงโม่เลย เสียงโม่เลย จึกฟังปู่พ้องโอ้แต่เสียง นั่นเนาะบ่ เอาอยู่ฟังพ้องเป่าดักระบอก ฮะ ยังไม่บ่ โอ้โห ปลาขึ้นบกครับเนี่ย <laughs> ปลาแรกขึ้นบกปลาแรกขึ้นฝั่ง โอ้ โห โอ้โห โอ้โห แต่รถลังกู โอ้ ปลาทางครับ โอ้โห กลับไปเจอแต่ปลาเลย รู้ต้องปลาไตร ส่วนหน้าอก ตัวปลาไตรเลยดูจนแต่ทมลัง โอ้
เข็ดหมด
ไตร
ปลาอยู่ในป่าตกใจหมดเลย
ปลา ลงมาเจอแต่ปลาเนี่ย
เป็นขายแล้วเนี่ย
สองท้ายบ่
กัดกับซีด
คือท้ายเอง ท้ายอยู่
ทาย
ไทยนู่น คนนี้เราเจียนอยู่
พอเลย
ก็แล้วเอาถุงเล็กมาเอาถุงใหญ่มาไม่เชื่อ เล็กแล้วเนี่ย ตกดอกไปเนาะ ผมไปลงตรงนั้นเจอแต่ปลาเลยเนาะ
สองตัวซ้อนครับ ปลาอย่างสวยเลยเนี่ย
ดอกตะลุยบ่ ไตรสองทัดนี่เนี่ยไตรสวม
ไตรเวลาจุดกลางนู้น
เห็นเปล่า เห็นไหม
เห็น
เห็นโอ้
เห็นเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย
จูนบอดับ
ไปเลยก็ทดเลย
รีบกดรีบขึ้นเลย
ลงไม่ได้แล้วตัวใหญ่นู่นนะ10 เซนมันถูกปลา12 เซนเนาะ พดยากแล้ว ปลาใส่12 เซนหัวเดียวพอแล้วเมื่อกี้เนี่ย ผิดสูตรแล้วเนี่ย เอา12 เซนลงด้วย ก็ได้ดูใครมานไตรก็เลยได้12 เซนพอ
นะ
ว่าได้10 เซนพอ เกิดนะ
บาไปพวกมันเอาไปบานน้ำบานใบตู้
บุญทางกระทานะมันเด้ง โอ้ปลานิล ช่วงนี้ก็มือหยุดหลายก็หาแต่ปลาอย่างเดียว
เสียงขัดตาก่อน
เสียงกระจกนอกแค่หนู
อยากปลดบอกเดี๋ยวผมถือถุงให้เดี๋ยวผมปลดตัวนั้นหน่อย
กระจกดอก อ๋อ
โอ้เต็มขายแล้ว
โอ้โห ถอดยากไง เห็นเปล่าเสียงเห็นเปล่า
มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว เห็นแล้วเห็น
เห็นปลาเปล่า ทำแล้ว อ๋อ มาจากไหนเนี่ยมองใหญ่ปลาใหญ่ก็มองเลยเนี่ย ปลาไซส์12 เซนเนี่ย ถึงบ่ ไปยังไงวะเนี่ย เสียง
ปลดบอก มันผมถือถุง
กดดักนั่นตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีแล้วมั้ง
เอาไม้ออกนะ
โอ้โหแทงมืออีก
ตกเลย
ตกเงี้ยงเลย
ดับ ถือว่า
นั่น ไปแล้ว12 เส้นลงกับพ่อแล้ว เอาว่า12เล่น12 เส้นลงกับพ่อแล้ว นี่ทึกป้าไม่ได้ป้า12 เส้นเลยนี่ อ๋อเสียงไปไหนอ่ะ
นี่
กินมาได้บ่
หมดแล้ว
โอ้ลอยแห้งได้นี่
เดี๋ยวไปซอยปลด
อันนี้ขนาดปลดแค่แป๊บเดียวเองเลยนี่
จะปลดใส่เก่งในไว้ก่อนเด้อ
ยังมาถึงครึ่งเลยได้เนี่ย บอลดบนู่นเราจะทำหนูบอลดบนู่น
บอก อู้มาละเพชรหมดไตรรถจวลไหม
ทะลุดบนู่นว่านู่นดบบอลปูตรง
กินหมดแล้ว หมดแล้ว
ได้ ต่อ
จวลหมดนี่แต่เดินนะ
ใช่แล้ว เสียงอยากปลดปลา ไม่น่าให้ถือถุงเงียบจิ๊บเลยอ่ะ
เอาถุงมือไหม ถุงมือไหม
ตบเลยโชว์หน่อย <laughs>
ป่าเปล่า
ออกยากนะ
ปลาใหญ่กว่ามองอ่ะ
มันคัน มันคันแล้วมันหมื่นก็ไม่รู้นะ
ปลดปลาแล้วปลดมองด้วยเด้อ
ไม่
เออมากดยินกันนะ
โอ้ถือแห้งไหม เอาสองเส้นลงกับพ่อแล้ว
ลุงก็เอามาหน่อยนะเหมือน
ถุงก็เอามาหน่อยอีก เดี๋ยวโทรให้เขามายังดอก เอา
ใหญ่เลย ฮะ เก็บเลยมั้งหุ่น เก็บเลย นี่ก็ปลาขึ้นจอมาเลย
ใครวะ
บอก
10 เซนได้นี่
10 เซน
นู่นปีตรับนู่นระยะดาปีตรับพอ
เรียกปลาจะเป็นเต้ามัน
เกิดมันจัด โอ้มันจะลงระบบลงหมด มันจะลงมงลิหมดเลย ใครทมยิงม่วง
ไม่ได้ง่วง
แกลองไปลองดูในป่านี่ดิ
ไหน
เนี่ย โอ้โหได้จะหอยหนู ใครทมยิงม่วง ลองดูเลยรอบๆเนี่ย เออล้วงอ่ะ เจอปลาเปล่า ล้วงอีก ให้ลุงผมล้วงเจอแต่ปลาเลยอ่ะ ล้วงไว้ดิ ล้วงตามลืบตามชอกอ่ะ ไม่มีเหรอ มีเปล่า ออกหมดแล้วงั้นอ่ะ ของเมื่อกี้โหล้วงไปเจอแต่ปลาเลยวิ่งชนหน้าอก โอ้
ป้าบ่ได้ไล่เป็นป้าไล่บ่
จุกเลยอ่ะ
แค่เขาไล่บ่
โอ้ตำหนิก็เต็มมองเลยนี่ แต่ปลาใหญ่อีกฝนยากเลย
คอยดึงมองขาดว่าเป็นยังเนาะ มันต้องขาดแน่ยังแน่เลยเนาะ
เออมันก็ตาเนี่ยแหละว่า
เฮ็ดจังไหนได้ ปลามใหญ่กว่ามองปลดยาก
ตุ๊แบบนี้
คอยว่าแล้วเอา12 เส้น
จอเลย
เอา12 เส้นมาลงดีก็จบแล้วเมื่อกี้เนี่ย คอยจกไปมีแต่ป้าไหม
หันพอได้อยู่
มันนั่นจะมาได้จากโตสี่โต
เจ้าเขาบ่ได้ไล่
เขาบ่ได้ไล่
เลือกเอาตะเกียงตัวหน่อยก็บ่เอา อ่ะ ไก่
ตรงไหนบ้างบ่
เหลืองเอา
ปลางามดี
โอ้โห เล็บข่อยพังหมดแล้ว
ผิวมันงามดีแต่บ่อ้วน
มันจอย
พุ่น
มันว่างไข่
บ่เฮามานึงอ่ะอ้วน โอ้โห
แต่บ่อนี่น้ำงามกว่าบ่อนั่นเด้
เออบ่นี่เป็นตานั่นเลย
ฮะ ใช่
จุกเท่านั้นป้ามันจะตัวใหญ่มั้ย นี่นี่
โอ้สามตัวซ้อนเลย
มันด่างมันอยู่นี่
ใช้ YouTube ก็บ่เห็นฝาก
ฮะ ถ่ายอยู่
กำลัง
เครื่องคอมกับพริบอ่ะ
คลิปไป
เอากับพริบถ่ายหน่อย
เอาอีสลีปต้องเลย
เนี่ยปลามันใหญ่กว่ามองเนี่ย มันปลา12 เส้นนี่นี่ เนี่ย
ปลาดังนั่นใหญ่กว่าดัง
บอก
ตัวใหญ่กว่านี้
อยู่พุ่น12 เส้นเนาะ อันนี้มัน10 เส้น
เต็มทุงแล้ว
โทรให้เขามาตามมาเอาแล้ว พอแล้วถุงมาน้อย ปลายนเห็นไม่ต้องห่วงหรอก อ๋อเกือบสุดแล้ว โอ้โหเอาแต่เสียงไปยังไงไม่ดูปลาเลยเนี่ย
เอาไว้ให้แก
เหรอ โอ้
ผมปลดหมดแล้วแกจะได้ปลดอะไร
จริงเปล่า โอ้โห
ไก่
แต่สระบอเมื่อกี้มันอ้วนเนาะป้าเนาะ เที่ยวไปมันนั่นเนาะสุดยอดเลยวะ
มันไข่
เอ้ย
ป้ามันอยากไข่ มันอยากจอย
เอ้ายุ่ง
ตรงนี้ไม่ค่อยมีเลยเนาะ ตัวนี้อ้วน
มันมีเนี่ย
เรื่องที่แหละ
อ๋อว่าแน่
พี่น้องเอ้ยปลาไต้หวันครับนี่นะมีตัวใหญ่ ตัวนี้ตกงาน งานเฮ็ดหาปลากิน
ตังมันตู
ปลาไม่ได้ซื้อ
บ่ไปว่าไปไว้อันนั้นบ่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับพี่น้องเด้อ
เจ้าบ่ไปไว้ย่างแหกย่างบ่ บ่ไว้แหกย่าง
กดไลค์กดแชร์นะครับผม
ตากแดด